สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ พาเพื่อนๆมาดู นี่คือใบถั่วแดง ที่ นี่ค่ะ ที่เม็ดเขาใหญ่มากๆนะคะ ที่ช่องของสัตว์เลี้ยงแสนรักส่งมาให้บ้านไร่วังพยอม4 เม็ดนะคะ ตอนนี้ก็เพาะได้ออกมาแล้วนะคะ ต้นใหญ่แบบนี้แล้วนะคะ ใบเบ้อเริ่มเลยนะคะนี่ค่ะ ใบเต็มฝ่ามือแล้วนะคะ สองต้นนี้ กำลังทอดยอดออกมาแล้วนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะปลูกลงเข่งดีหรือว่า จะปลูกลงดินดีนะคะ ไม่ทราบว่า เขา เป็นไม้ มีหัวแบบถั่วพูหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงก็สัตว์เลี้ยงแสนรักถ้า ได้ดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยกรุณา บอกมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผลงานการเพาะนะคะเจริญเติบโตไว2ต้นนะคะ อีก2ต้นนี้เพิ่งจะงอกขึ้นมานะคะ เพิ่งจะดีดเม็ดของเขาออกนะคะ เปลือกของเขา เปลือกเม็ดของเขาก็แข็งมากๆนะคะ นี่ค่ะ เพียง3วันเขาก็ งอกกงขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นพืชที่เพาะง่าย เจริญเติบโตดีนะคะ เสียวอย่างเดียวกลัวหนอนมากินใบจังเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นกระเจี๊ยบ ขอโทษค่ะ อันนี้เป็นต้นของ มีหนอนกินใบแล้วด้วย เป็นใบของน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าที่เขาขายตามท้องตลาดนะคะ ไม่ใช่น้ำเต้าเซียนนะคะ มีหนอนลักกินใบแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห กำลังทอดยอดเลยมีหนอนตัวเล็กๆด้วยอ่ะ โอ้ยแล้วจะเหลือไหมเนี่ย ดีนะว่าออก หยิบออกมาดูซะทัน โอ้โห อะไรชะกันไหนนาด ก็อันนี้ก็ได้มาจาก FC ที่อยู่นครนายกนะคะ ที่ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็น ต้นของ ต้นข้าวสารนะคะ อันนี้นี่คือใบของต้นข้าวสารนะคะ ตอนนี้ก็ทอดยอดแล้วนะคะ ในช่วง ที่ หนอนบุ้งกำลังระบาดของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็กัดยอดขาดไปนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาคงจะแตกขึ้นมาใหม่อีกนะคะ ก็ว่าจะเอาลงดินนะคะ เอาดินแล้วก็ทำค้างขึ้นมา หรือว่าจะทำเสาให้เขาไต่ขึ้นให้แข็งแรง เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่อยู่ได้ มีหัวเง่าข้างล่างแบบถั่วพูนะคะ สำหรับต้นข้าวสารนี้นะคะ เป็นที่โจษจันกันมากนะคะ สำหรับต้นข้าวสาร เคยลงขอโทษนะคะ เคยลงไปครั้งหนึ่งเมื่อตอนทำช่องได้ประมาณ 2-3 เดือนนะคะสำหรับต้นข้าวสาร ก็มี ทีวี ช่องหนึ่งนะคะ ติดต่อเข้ามา ขอมาถ่ายทำเรื่องต้นข้าวสารนะคะ ก็พอดีโควิดเข้ามาบ้านไร่วังพยอมก็เลยปฏิเสธไปนะคะ สำหรับต้นข้าวสารนี้ เป็นพืช ที่หายากแล้วก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรที่ดีเยี่ยมนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมยังไม่ได้ เข้าไปดูค้นหาดูนะคะ แต่เพียงแต่ว่า ทาง ทีวีช่องนี้ ได้บอกกล่าวมานะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นกระเจี๊ยบกินยอดนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอม เก็บเมล็ดไว้เยอะมากๆนะคะ แต่เพาะไม่ขึ้น แล้วก็มี ผู้ที่สนใจนะคะ เข้ามาทักในเพจขอ แบ่งปันเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็ บอกว่าเดี๋ยวรอเพาะก่อนบ้านไร่วังพยอมเพาะนานมากๆนะคะ แต่ไม่ขึ้นเลย นี่เพิ่งจะขึ้นมานะคะ ปล่อยลงดินไปจนคิดว่าลืมไปแล้ว เพิ่งจะขึ้นมาแค่นี้เองนะคะ เป็นไม้ เป็นพืชที่เพาะยากๆมากเลยนะคะ คือขึ้นยากนะคะ แต่ถ้าเขาขึ้นแล้วจะอยู่ได้หลายปีนะคะสำหรับ กระเจี๊ยบกินยอดนะคะ ชาวเมียนมานี้จะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะยอดของเขาจะเปรี้ยว เขาจะเอามาไว้ใส่ต้มปลาต้มไก่ หรือว่าเอามาแกงส้มนะคะ ส่วนอันนี้ชนิดนี้นะคะ นี่คือ ต้นตูมกาเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ช่อง SMK เกษตร Family นะคะ ได้เป็นคนส่งเมล็ดพันธุ์มาให้บ้านไร่ของพยอมเพาะนะคะ นี่ค่ะ เปลือกเขาแข็งมากๆเลยนะคะ อุ้ยมีตัวอะไรด้วย ตัวอะไรแอบเข้ามาเลยกินใบไปด้วยหรือไง หรือแอบมานอน เนี่ยค่ะ เปลือกเขาจะแข็งมากๆเลยนะคะ แกะไม่ออกนะคะ ต้องปล่อยให้เขาหลุดเองนี่ค่ะ ถ้าเขาอ้าแบบนี้เราสามารถที่จะเอาออกได้นะคะ อันนี้ก็เพาะนานเป็นเดือนเหมือนกันนะคะ กว่าจะขึ้น ถ้ารดน้ำทุกวัน เขาก็เมล็ดจะเน่านะคะ แต่ถ้า ปล่อยหลายๆวันรดครั้งหนึ่ง เขาก็จะแห้งนี่ค่ะ ตัวอะไรก็ชอบกินเมล็ดของเขามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ จะไม่แอบเจาะกินอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้เริ่มงอกกงแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มงอกกงมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เมล็ดของเขาคุณภาพดีมากๆนะคะ เขาก็จะเบ่งบานดันขึ้นมาโก่งขึ้นมา แต่ก็ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะคะ กว่าจะงอกขึ้นมานะคะ จนคิดว่าเขาคงจะไม่งอกให้แล้ว แต่ก็โชคดีมากๆเลยนะคะ ว่าเขายังงอกขึ้นมาให้นะคะ ก็ขอบคุณช่องเกษตร SMK เกษตร Family ของยายสมนะคะ ที่ได้ส่งเมล็ดพันธุ์สมุนไพรต้นตูมกามาให้นะคะ วันนี้ก็เข้ามาในโหมดของการพืชผักสวนครัวที่เพาะไว้และก็กำลังเจริญเติบโตงอกงาม สามารถที่จะลงปลูกในดินหรือว่าในเข่งได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ